สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับช่อง YouTube พ่อใหญ่ชัยชาแนลนะครับ อัปเดตการตั้งเวทีนะครับ ของหมอลำใจเกินร้อยนะครับ นี่ครับ เวทีก็ได้ 60-70% นะครับ เจอกันแน่นอนครับพี่น้องครับ วันแรกนี่นะครับ หมอลำมาฮอดหมดแล้วครับนี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศการตั้งเวทีนะครับ โอ้ ทะเลสาดตัวครับเนี่ย สาดมาจองแล้วครับนี่ มาแล้วครับ มาจอง เอาสาดมาว่างมาแล้วครับนี่ ชมบรรยากาศการตั้งเวทีครับ หมอลำใจเกินร้อยนะครับ หัวหน้าบอย ศิริชัย น้องแอน อรดีครับ พระเอกดาวรุ่งนะครับ น้องกาฟิวนะครับ น้องแพรวานะครับ วันนี้ครบทีมนะครับ ตลก นำโดยยายบึงนะครับ ตะกี้ผีบางอย่างนะครับ ยายตรงนะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ พิกัดบ้านเหล่าจั่น ตำบลแกดำ มหาสารคามนะครับ ส่วนคนที่จองบัตรก็ไปแช่ไว้บัตรฟรีนี่ครับ วันนี้เหลืออยู่ห้าบัตรเท่านั้นนะครับ คนที่จองแล้วครับ ประมาณ 2 ทุ่มนะครับ ตรงนะครับ เจอที่ขายตั๋วเลยครับ 70-80% แล้วครับเวที โอ้ เวทีมาตรฐานครับ 40 เมตรนะครับ ผมว่านี่ประมาณ 40 เมตรกว่าๆ นะครับ นี่ทะเลสาบ สถานผ้าป่าจอง อันนี้เป็นยังครับนี่ โอ้ เขียนชื่อไว้พร้อมอีกต่างหาก มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแลงนี่ ลำใจเกินร้อยนะครับ บอย ศิริชัยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ คนที่จองบัตรก็ไปใช้นะครับ 2 ทุ่มตรงครับ หน้าเวทีขายตั๋วครับ บัตรฟรีครับ 20 บาทครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 5 บัตรด้วยครับ โทรมาด่วนๆ นะครับเด้อ ครับผมครับ คลิปนี้สวัสดีครับ